คนพัน R คือเรื่องราวความรักความผูกพันระหว่างคนกับรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha R Series ในทุกช่วงของชีวิต ในชีวิตคนเราทุกคนล้วนมีเป้าหมายที่จะวิ่งชน เธอคนนี้เลือกที่จะเชื่อมั่นในคำที่ว่า ความเห็นอกเห็นใจคือกฎสำคัญของชีวิตมนุษย์ จิตอาสากับ R15 ความสุขที่หล่อเลี้ยงจิตใจให้อยู่ได้
ชีวิตของหนิงมีจุดเปลี่ยนมากมาย ไม่ว่าจะการใช้ชีวิตหรือการงาน แต่มีหนึ่งสิ่งที่หนูไม่เคยเปลี่ยนเลย คือเพื่อนร่วมทางคันนี้ค่ะ
R15 ของหนู
จุดเริ่มต้นของการที่เป็นวัยรุ่น เราใช้ชีวิตในความเป็นสกอย นั่งซ้อนท้ายเพื่อนไปวันๆ ออกไปดูเขาแข่งรถบ้าง จนเราได้มาเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เขาขี่เหมือนกัน ก็ได้ขอลองขี่บ้างทำให้มุมมองในการใช้ของเรามันปรับเปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนเป็นขี่เที่ยว ขี่ออกทริปบ้างกับเพื่อนๆ มันรู้ถึงความสนุกในการขับขี่แบบใหม่ มุมมองใหม่ จุดเติบโตของหนูก็คือได้ไปเจอผู้ประสบเหตุระหว่างทาง หนูไม่มีความรู้เลยที่จะช่วยเหลือเขาทำได้แค่โบกรถแจ้งพวกพี่ๆเขารอให้เขามา จนเรารู้สึกว่าหนูอยากจะมีความรู้พวกนี้บ้าง เพื่อที่จะได้มาใช้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เลยได้สมัครและก็อบรมกับทางมูลนิธิที่เขาจัดให้ จนสุดท้ายก็ได้เป็นอาสาสมัครสมดังใจของหนูค่ะ ในแต่ละวันหนูจะมีความสุขกับการทำงานที่เราเป็นแอดมินเพจขายโมเดลรถของเล่นเด็กที่เป็นอาชีพเลี้ยงเราในตอนกลางวัน และจะมีงานอาสาที่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจในตอนกลางคืนของหนู และก็จะมีเจ้า
R15
คันเก่งของหนูด้วยที่อยู่ข้างๆ ชีวิตมีหลายอย่างให้เราเลือก เลือกที่จะมีความสุข เลือกที่จะให้
สำหรับหนิง หนิงเลือก R15 ที่เป็นเพื่อนที่อยู่ในทุกช่วงชีวิตค่ะ
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ